Modify Ink. Professional printing and service.
ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งสั้นๆนะครับที่เก็บตกงาน UV DTF นะครับ อันนี้ที่ผมถ่ายอยู่เป็นเครื่องลามิเนตฟิล์ม B นะครับเป็นฟิล์มยก เครื่องพิมพ์4หัวพิมพ์ที่ใช้พิมพ์งานทองแบบนี้นะครับ งานแบบนี้นะครับถึงแม้จะพิมพ์ออกมาแล้วจากตัวเครื่องลอกฟอยล์ทองออกแล้ว ก็ต้องมาเข้าตัวนี้ เพื่อกำหนดให้ตัวนี้เป็นฟิล์ม B ในการยกงานขึ้นนะครับเป็นตัวลามิเนต แบบไฟฟ้านะครับ ออกไปแล้วก็เป็นแบบนี้ นี่คืองานที่ออกมาแล้ว สิ่งที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่คือ เป็นระดับอุตสาหกรรมที่เขาเจอปัญหาเขาผลิตมานะครับแล้วก็แก้ไข บ้านเราตอนที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่นะครับยังเจอปัญหาถ้าเราส่งงานลูกค้าเราขายใน Shopee Lazada ออนไลน์นะครับ จะเจอปัญหา ฟิล์มยกขึ้นฟิล์ม B ฟิล์ม A แยกจากกันแล้วอากาศเข้าได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ยออกไปอย่างนี้เลย เสร็จแล้วมาเข้าเครื่องนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่2จะแนะนำนะครับ เป็นตัวกดฟิล์ม B หรือว่าตัวฟิล์มเมื่อสักครู่ให้แน่นนะครับแน่นขึ้นอีก เราจะไล่อากาศออกนะครับ ตัวนี้แหละเป็นตัวที่ทำให้เวลาเราเก็บงาน UV DTF เราเก็บได้นานไม่เกิดอาการ งอของงานนะครับนี่ตัวสำคัญเลย ได้ยินเสียงไหมครับนี่คือการไล่อากาศออกจากตัวฟิล์มนะครับ นี่คือ professional นะครับ แกโยนสติกเกอร์แล้วแกก็หันไปเอา <laughs> แถมกับการมี ไม้จิ้มฟันที่ปากด้วย ดูดิดูแกทำ ไอ้ยะ แน่นอนนะครับ นี่เขาทำเสร็จเขาจะใส่ถุงไว้นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เขาจะไล่ยังเห็นอากาศไหมครับเป็นช่องๆใกล้ๆงาน ได้ยินเสียงไหมครับแก๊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 บนะฮะ ลอกมาด้านนี้ มันจะแน่นขึ้น
ตอนนี้จะม้วนกัน
จะแน่นขึ้น ยังเห็นมีอากาศอยู่บ้างนะครับเห็นไหม นี่ขนาดกดแล้วนะ ยังมีอากาศอยู่บ้างแสดงว่างานนี้ก็พิมพ์หนา พิมพ์หนาก็จะมีอากาศอยู่ นะครับแต่ นี่แต่ตัวนี้อากาศน้อยกว่านี่พิมพ์บางกว่า อันนี้พิมพ์หนากว่า ใช่ไหมยังมีอากาศอยู่เห็นไหม ใช่เพราะว่าเขาพิมพ์หนาไง แต่นี้พิมพ์บาง
เพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องออกเหมือนกัน
ครับก็
ต้องเอาออกเหมือนกันแหละใช่ไหมก็ต้องเอาออกอยู่แล้ว
นี่ขนาดใช้ตัวกด ตัวใหญ่แล้วนะครับ ยังมีอากาศอยู่แต่ว่าอากาศมันก็อยู่ติดกับงานที่เป็นงานที่เราต้องพิมพ์หนานั่นแหละ นะครับ โอเคครับก็จบคลิปสั้นๆอีกคลิปหนึ่งสำหรับ จุดเด่นๆของการทำฟิล์ม UV DTF เป็นระดับอุตสาหกรรมนะครับ